ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง PM Channel เนาะ มื้อนี้ก็จะนำภาพบรรยากาศการแห่นาค ประเพณีการแห่นาคมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะ ว่าสิเป็นอย่างใดเนาะ มาเบิ่งพร้อมๆ กันเลยเนาะ สำหรับการแห่นาคก็ถือว่าเป็นประเพณีอีกแบบหนึ่งของชาวชนบทชาวบ้านเฮาเนาะ ที่จะให้มีการแห่นาคขึ้นหลังจากที่ทำบุญกองบวช เป็นภาษาไทบ้านเนาะ ทำบุญกองบวชขึ้นในคืนที่ผ่านๆ มา หลังจากนั้นตอนเช้ามาเจ้าภาพก็จะจัดให้มีการแห่นาคเข้าวัดเนาะพี่น้อง คือจั่งพันพี่น้องได้เห็นในบรรยากาศนี่ล่ะ สำหรับเจ้าภาพผู้เพิ่นดกเพิ่นหนา ผู้เพิ่นมีอันจะกินแหน่ เพิ่นก็จะจัดยิ่งใหญ่พอสมควรเนาะ และตามแต่ฐานะของแต่ละเจ้าภาพเนาะ บางคนก็แบบพายบาตรอัฐบริขารเข้าบวชซื่อๆ ก็มีเนาะ สำหรับผู้เพิ่นมีอันจะกินแหน่ก็จัดขบวนแห่อย่างสมเกียรติ แล้วแต่ฐานะของแต่ละบุคคลเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศการแห่นาค ขบวนเฮาก็จะแห่ไปตามไอ้ถนนในหมู่บ้านเนาะ มุ่งหน้าสู่วัดที่เป็นศูนย์กลางศูนย์รวมของหมู่บ้านพุ้นละ เพื่อนำนาคเข้าไปบวช อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยทั่วๆ ไปเนาะ สำหรับเจ้าภาพรายนี้ก็ถือว่าจัดใหญ่แน่พอสมควรอยู่พี่น้อง แต่ก่อนแต่เดิมมาเฮาการแห่นาคเฮาก็สิใส่ม้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าปัจจุบันนี้มันยุคใหม่สมัยใหม่ เฮาก็เลยใส่รถ เพราะว่าบ้านเมืองเฮาพัฒนาขึ้นมาขึ้น ใส่รถใส่เรือกันเนาะ ก็เลยใส่รถเป็นพาหนะแห่นาค มีกลองยาวมีหยังแล้วแต่ความชอบของเจ้าภาพเนาะ ขณะนี้ขบวนไอ้แห่นาคเฮาก็ได้เดินทางมาฮอดประตูวัดแล้วพี่น้อง
โอ้ย อีเมิด แม่งเอ้ย เจ้ามึงอย่าเข้ากล้องเนาะ
สำหรับแขกที่มาร่วมการร่วมงานก็คือพี่คือน้องเฮา ญาติพี่น้องในหมู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง ที่มาซอยกันมาร่วมแสดงความยินดีในการบวชนาคแห่นาคเนาะ ขณะนี้ก็ขบวนแห่ของเฮาก็ได้เข้ามาในบริเวณวัดแล้ว การแห่นาคก็ถือเป็นการสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันอีกแบบหนึ่งของไทบ้านเฮาเนาะ ซอยกันมาซอยการซอยงาน มาซอยกินซอยทานกันเนาะ ร่วมแรงร่วมใจกัน ถือเป็นความสามัคคีของชุมชนในหมู่บ้านเฮาเนาะ ให้เจ้าภาพบางแห่งเพิ่นก็สิมีการโปรยทาน โปรยขี้นาคคือเพิ่นว่าน่ะ เพื่อเป็นสีสันของงานเนาะ ให้พี่น้องลูกหลานที่มาร่วมงานได้แย่งได้ยาดกันเนาะ อันนั้นขี้นาค โปรยขี้นาคเพิ่นว่า โปรยขี้นาค โปรยทาน แล้วแต่เฮาสิเอิ้นกันเนาะ แล้วแต่พื้นที่ พอมาฮอดบริเวณวัด เฮาก็จะแห่ไปรอบๆ วัดแล้ว สามรอบแล้ว เฮาก็จะนำนาคเข้าสู่บริเวณในภายในกำแพงแก้วของโบสถ์เนาะ แล้วก็จะแห่อีกสามรอบ เฮาจั่งสิค่อยเอานาคขึ้นไปบวชเนาะ ทีนี้ขบวนแห่เฮาก็ครบสามรอบแล้ว เฮาก็เข้ามาในบริเวณกำแพงแก้วรอบโบสถ์อีกทีหนึ่งเนาะ เพื่อสิแห่รอบโบสถ์อีก จั่งสิเอานำนาคขึ้นไปบวช อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรวมๆ เนาะ สำหรับประเพณีการแห่นาคนี่ ก็มีมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเฮาพู้นละ เคยสืบทอดกันมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะ ประเพณีการบวชนาค การแห่นาคเนาะ ถือเป็นประเพณีที่ดีงามอีกอย่างหนึ่งของไทยเฮาเนาะ ของชาวพุทธเฮา ขณะนี้บรรดาเจ้าภาพก็โปรยทาน โปรยขี้นาคเนาะ บรรดาลูกเล็กเด็กแดง หรือว่าผู้มาร่วมงานก็แย่งญาติกันว่าซั่นซะ เก็บขี้นาค ถือเป็นสีสันอีกแบบหนึ่งในการบวช การแห่นาคเนาะ พวกบรรดาแขกมาก็แย่งโปรยทาน แย่งกันเหรียญโปรยทานที่เจ้าภาพเขาหว่านมาเนาะ ถือว่าเป็นสีสัน เป็นการสนุกสนานอีกในรูปแบบหนึ่งของวิถีชุมชนบ้านๆ เฮาเนาะ แต่หลังจากเฮาโปรยทานแล้วแล้วก็เจ้าภาพพ่อแม่นาคก็สินำนาคขึ้นไปสู่โบสถ์ ไปหาอุปัชฌาย์อาจารย์เพิ่นสิทำการอุปสมบทให้เนาะ ตามลำดับขั้นของพิธีการทางศาสนาต่อไปเนาะ หลังจากพิธีการบวชอุปสมบทเรียบร้อยแล้วก็ เจ้าภาพก็จะนำพระใหม่ พระภิกษุบวชใหม่ลงมาเนาะ เพื่อจะมารับปัจจัยจากญาติพี่น้องญาติโยมที่มารอรับพระใหม่ ถวายปัจจัยเพื่อเป็นสเสบียงกังของพระใหม่ที่ได้ใช้จ่ายในการดำรงชีวิตในไทยเลย ร่มกาสาวพัสตร์ต่อไปเนาะ นี่ก็ถือเป็นอีกประเพณีหนึ่งเนาะ ที่ไทบ้านเฮาได้เฮ็ดกันมา พระบวชใหม่ลงมาจากโบสถ์กะพี่น้องเฮาก็ถวายปัจจัยใส่ย่ามให้ไปเพื่อเป็นทุนเป็นเสบียงเนาะ จากนี้พระใหม่เพิ่นก็สิไปจำวัดตามที่ปรารถนาของแต่ละท่าน สิไปอยู่วัดใดวัดใดเนาะ แล้วแต่ เพื่อปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของพุทธศาสนาในอนาคต หลังจากครบเวลาเพิ่นก็สิสึกออกมาเป็นฆราวาส ทำมาหากินตามปกติ ตามวิถีชีวิตของไทบ้านเฮาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หวังว่าคงสิให้รับความรู้ความเข้าใจบ้างพอสมควรเนาะ สำหรับไอ้คลิปการบวช การได้แห่นาค เป็นประเพณีอีกอย่างหนึ่งของไทยอีสาน ของไทยพุทธเฮาในแถบไอ้ชนบทเนาะพี่น้อง เพิ่นจะมาเป็นประมาณนี้ล่ะ นี่กำลังไอ้ถวายปัจจัยแก่พระใหม่ หลังจากนี้เพิ่นก็สิออกไปจำวัดตามที่เพิ่นปรารถนาว่าสิว่าจำวัดใดวัดใดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อาจสิประมาณน่ะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอคำว่าสวัสดี